เออ Good job, my boy. เอาไปป้อนตัวอื่นไหมอ่ะ ควายอื่นเขาหิวหมดแล้ว มีแต่ควายนี้เขากินอยู่ โอ้ Good job.
ปล่อยมือ แล้วก็เอาใหม่ทีนึง
แล้วก็นี่มันลาก่อนนะ bye bye
บ๊ายบาย
bye มันลาก่อน
พอบ๊ายบายนะบัส stop แล้วนะ
ก็ bye bye
เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวไปเอาวิดีโอตอนใหม่นะ
bye bye อย่าเอาไปที่อื่นนะ
โอเคบ๊ายบาย โอเค
เราจะไปที่ใหม่ เราจะไปวัดอีกอันหนึ่งนะ ที่เธอคนไม่เคยไปเลยนะ
โอเค โอเค ได้เลย
bye bye ไปเจอกันที่วัดนั้นนะ
บ๊ายบาย ครับผม เจอกันครับ